บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจ จากรางวัลอุตสาหกรรมดีเด่น ประเภทการรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อม ประจำปี 2554 สิ่งแวดล้อมคือทรัพยากรอันทรงคุณค่า เพราะถ้าเรามีสิ่งแวดล้อมที่ดี เราก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีตามไปด้วย เพราะมนุษย์ต้องใช้ทรัพยากรทางด้านสิ่งแวดล้อมในการดำรงชีวิตประจำวัน
ประการแรกเลยเนี่ยเป็นความภาคภูมิใจของบริษัทไทยเบฟนะครับที่บริษัทเบียร์ทิพย์เนี่ยซึ่งเป็นบริษัทในเครือได้รับรางวัล นะการอนุรักษ์เกี่ยวกับการจัดการสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับดีเด่นในวันนี้ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่มาจากความสามัคคีร่วมแรงร่วมใจกันของพนักงานทุกคนนะครับ
บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน เล็งเห็นความสำคัญของทรัพยากรสิ่งแวดล้อม จึงได้มอบนโยบายในการบริหารทรัพยากรทุกด้าน อย่างรู้คุณค่าและเกิดประโยชน์สูงสุด แก่กลุ่มบริษัทในเครือ คือ บริษัทเบียร์ทิพย์บริวเวอรี่ 1991 จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จนได้รับรางวัลอุตสาหกรรมดีเด่น ประเภทการรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อม
เพราะเราเนี่ยเหมือนเป็นไข่แดงอะชุมชนเป็นไข่ขาวนะครับซึ่งเราก็พึ่งพาซึ่งกันและกันนี่ชุมชนก็เป็นพนักงานของเราส่วนหนึ่งด้วยนะครับ สร้างจิตสำนึกให้กับพนักงานทุกคนในการที่จะดำเนินการในเรื่องนี้ ซึ่งตอนแรกก็ยากมาก เขาก็คิดว่าเป็นการเพิ่มงานให้เขาแต่หลังจากที่ได้กระทำแล้วเนี่ยทุกคนก็มีความภาคภูมิใจที่ได้ช่วยเหลือในการลดมลภาวะนะครับและก่อให้เกิดในการประหยัดต้นทุนของบริษัทในการดำเนินกิจการด้วยนะครับ
ไทยเบฟขอบันทึก รางวัลอุตสาหกรรมดีเด่น ประเภทการรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อม ประจำปี 2554 เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน